สวัสดีพี่ชายสุดหล่อ ยืนทำอะไรกันเหรอครับ อยู่หรือเปล่าอ่ะแต่เขาว่าแก๊งนี้มันยิ่งใหญ่ไม่ใช่เหรอ อยู่เปล่าอ่ะ ฮัลโหลพี่ชาย ไอ้งอก แม่งมาอยู่อีกแล้ว ทำอะไรกันเนี่ยมาจีบอะไรตรงนี้ เลิกพอดรักกันเลยแล้วไปทำมาหากินกันได้แล้วล่ะพวกเชี่ย ไอ้หนุ่มทำไรอ่ะ สวัสดีหนุ่ม
ครับ
ทำไรอ่ะอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ครับ ไม่มีแก๊งครับ ผมประชาชนตัวคนเดียวครับ
เฮ้ยยังมีแก๊งเรา
ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบแก๊งครับ
ไม่ชอบแก๊งแล้วมึงชอบกูเปล่า
ไม่ชอบเหมือนกันครับ
อ้าวสัตว์นี่อยากตายเหรอ ห้าวหัวไอ้หนม
แจ้งไว้นะครับ แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวนี้
แจ้งอะไรไม่ทำอะไรเลยจอดรถเฉยๆไม่เห็นหรือไงอ่ะ แจ้งบงแจ้งใบอะไรอย่ามาติ๋มใส่ได้เปล่าอ่ะฮะ ข้องใจอะไรหรือเปล่าคุยกันดีๆก็ได้นะเว้ย เข้าใจป่ะ ฮะกูถามว่ามึงเข้าใจกูไหม กูเป็นนักเลงอ่ะฮะ มึงอย่าซ่ากูกูให้มันมากแล้วนะเว้ย กูเป็นนักเลงอ่ะไอ้งอก
มึงรู้ ป้ากูเป็นใครอ่ะมึงรู้ป้ากูตีวินเทอร์แฟตเว้ย
กูอ่ะ เอ้ยเนี่ยตีไว้ที่เฟซน้องกูเอง กูจอด
แฟตเนี่ยแฟต
วงไฟ
เออ
กูจากกูบ้าไอ้โนด
ไม่รู้ครับ ไม่รู้
เอ้ยมึงไม่รู้เหรอ มึงเอากับกูไหมตรงเนี้ยสักยกเปล่า เอาเปล่า ว้าวกูนึกว่ามึงจะสดกว่านี้ว่ะไอ้นม มึงแม่งก็มีน้ำจิ้มเลยนี่หว่า
อันนี้บ้าหรือว่าห้าวครับ
ถ้ากูบ้ากูต่อยมึงไปแล้ว เนี่ยแหละเรียกว่าบ้า เฮ้ยมึงสวนกูได้ไหมเอ้ย
เอา
เอ้ย เฮียซ่ากว่า
เอาเอาเออ
ซ่ากว่าซ่ากว่า ต่อยกูได้ไหมอ้าว
แรงคืออะไรอ่ะทำไม
เฮียข้างไหนสัตว์ เฮียมห้าวกว่า
ไอ้มึงแจ้งเนี่ยโอ้ย
มึงต่อยกูวันนะมันเป็น story เลยน้องอย่ามัวมาจงมาแจ้งแล้วเถอะ
เออ อ่า
แจ้งอะไรมาต่อยกูอ่ะมึงสวนกูเท่ากับเป็น story เลยน้อง
เออ ทำไงวะ
คุณต่อยผมก่อนนะครับ
ต่อยอะไรอ่ะก็มึงถามกูว่านี่กูบ้าหรือเปล่าถ้ากูบ้ากูก็ต่อยมึงสิ
อ่า เออ
ไงครับไงคุณทำร้ายผมก่อนครับ
ทำร้ายอะไรแล้วมึงต่อยปากกูเปล่าก็เท่ากับมึงสวนแล้วเปล่าอ่ะ มึงเลิกติ่มได้แล้วไอ้งอก
เออพี่ก็นะเว้ย
ผมก็ทำกลับดิครับ
อ้าว
ก็แฟร์ๆดิ
ทำกลับเป็น story อะน้อง จะไปแจ้งอะไรอย่าบ้า
แบบนี้ผมก็เสียเปรียบดี
เสียเปรียบอะไรอะมึงทำกูอย่างเงี้ยมันเสียเปรียบตรงไหนวะ
เออ พี่กูเจ็บนะเว้ย
เฮ้ยมึงเลิกแจ้งไปหรือเปล่าวะจิโก้ มึงคิดอะไรอยู่วะ กูเจ็บปากไปหมดแล้วเนี่ยมึงต่อยกูเมื่อกี้ กูต้องเรียกค่าชดเชย มีอะไร
เอาก็พี่ทำผมก่อนผมต้องเรียกค่าเสียหายดีครับ
มึงอยากกระตุกกระเตกกับกูไอ้น้อง เข้าใจเปล่า กูชื่อว่าแก๊ป วินเทอร์สัตว์ เพราะกูก็ใส่หมวกไงหมวกแก๊ปไง
เออ
วินเทอร์ อิสคอมมานโดอ่ะไอ้เหี้ยรู้จักเปล่า เข้าใจเปล่า มึงเลือกซ่ากูเหี้ย ดูปะหลังกูสักยันเลยไอ้เหี้ยมึงจะไม่กล้าพูดดีกูหรอก
เออ
มึงเห็นยันกูเปล่าขมุกขแมงโตเกียวแมงดาเหี้ย ยันไม่กลัวเมียไอ้สัตว์ แล้วกูเป็นใครต้องกลัวมึงไงเหี้ย <laughs> เอาเป็นว่าแยกทางกูเถอะมึงอะ
เออ
เหี้ยกูให้อภัยมึง
แยกไปดีครับ
เออแยกๆกันทำงานเถอะ เราเลิกเพ้อกันดีกว่า เหี้ย เจอกันพวก
เว้ย
หวังว่ามึงจะวันหน้ามึงเจอกูอาจจะดีกับกูนะเว้ยโอเคเปล่า โอเคป่ะเพื่อน
นะ วันระวังแข็งนะครับ
อะไรนะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เมื่อกี้บอกอะไรนะ
มันบอกว่า
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ระวังเจอแก๊งนะ
อ้าวไอ้สัตว์งั้นมึงไม่ต้องเจอแก๊ง มึงเจอกูก่อนเลยเฮีย ไม่ไหวแล้วไอ้เฮียมึงปากมึงซิ่งเหลือเกินนะ ไอ้เฮีย ปากมึงซิ่งกันไปแล้ว
เอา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 
ไม่ต้องสวนไอ้เฮีย เฮียไม่ต้องสวนกูแล้ว นี่ไง
เออมีอย่าห้าวนะ
มึงจะซ่ากูเข้าใจป่ะกูไม่เอามึงถึงตายเว้ยนักเลงด้วยกันน่ะ
อ่า
พอแค่นี้แหละ แต่มึงนะทีหลังนะกูจะชี้หน้ามึงนะไอ้เหี้ยอย่ามาซ่าพวกกูเข้าใจเปล่า
อ่า
กูจะไว้ชีวิตมึงนะเว้ยเข้าใจป่ะ พูดดิเหี้ย แม่งเอ้ยไปเถอะพวก อยู่ชีวิตมึงนะกูชกกูชกจนแก้มมึงช้ำหมดแล้วมึงเห็นไหม โอเคเปล่า
ครับครับครับ
วันหน้ามึงเจอแก๊งกูวันเนี้ยกูมากัน ห้าคนละเดี๋ยวกูจะขึ้นแก๊ง แก๊งกูชื่อว่าปอร์เช่ แค่ชื่อแก๊งกูก็ซิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เจอกันเว้ยไอ้งอก ไว้ชีวิตมึงนะเว้ยไอ้น้อง มึงอย่าห้าวกูให้มากเลยปากมึงมันซิ่งกันไปไอ้สัส อ่าอ่าอ่าไม่ต้องล้นไอ้น้องกดผิดแล้วมึงอ่ะ
ไอ้แก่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 
น่าได้ได้ได้ มึงแม่งไม่จบไม่สิ้นนาทีนะไอ้เหี้ยฮะ น้องไม่ต้องทำมันหรอกเดี๋ยวกูเองไอ้เนี่ย สัตว์อยู่เลย ไหวแล้วไอ้เฮีย เฮ้ย หนีได้ไงวะ หวัดดีโลนว่าไงจูดี้ จูดี้เป็นไงบ้างกินข้าวยัง เสียงพูดมันเบาจัดใช่เหรอ ยังเบาอีกเหรอวะ ไปไหน มึงจอด มึงจอดเลย จอด เว้ยมึงจอดเลย ฮ่าฮ่าไอ้สัตว์ สากูให้มันมากนักไอ้เวน ฮ่าฮ่า เอาเว้ยเอาแม่งเว้ย พวกเรารวมตัว จะทราบว่ากู มึงมึงมึงเกินไปแล้วทำกูพวกกูเกินไปแล้ว คือมึงจะแอคเคียอะไรมึงคือมึงจะสเต็ปไปเคียอะไรมึงสเต็ปเคียอะไรแยะตาเต็ปอะไรแยะ ตาเต็ปอะไร เอาเว้ยเอาแม่งเว้ย รวมตัว ไป ว้าว พวกกูคือแก๊งไฮยีน่าพร้อมร่าเหยื่อ เหยื่อแบบมึงก็ต้องกินให้หมด โว้ไทยไฟศึกไทยไฟอ่ะ เอาเว้ย let's go yeah เอาสวยทำดีมากพวก โอ้เอวแม่งดีมากว่ะ เฮีย โอ้ยรถมันจะพังแล้วเว้ย เอาละเว้ยดอม ดอมเทโต้ เดี๋ยวไบอันเอาคอนเนอร์เอาเองอ้าวไบอันไบอันเอาแล้ว ไอ้ดอมเอาหน่อยไอ้ดอม ไบอันเอาเอง yeah yeah let's go yeah fuck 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 you fuck you yeah เอ้ย ซากว้าว
อ้าว
ลงมา ลงมาแล้ว
ไอ้งอก
ไอ้งอก มึงไม่งอก ลงมาคุย โอ้ยเอากดเอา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 ออกอะ ออกมา <coughs> เสียงกูแหบแล้วเร็วๆเลย <laughs> เร็วสิ เฮ้ยงอมึงไม่ลงเงี้ยมันโดนนะเว้ย มันจะเป็น break story นะเว้ยถ้าเอ็งไม่ลงมา หนึ่งถึงสามจะเป็นเบรกกันนะ หนึ่ง สองสามอ่า breaking story มึงจะลงมาไหม ไอ้สัตว์นึกว่าจะซ่ากว่านี้
ไปเว้ย
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วพวกเฮียแบบเจ้าวินวะ